อยากจะชมคนฝรั่งเศสแต่ไม่รู้จะชมแบบไหนดี ถ้าหากว่าคุณมีเพื่อนมีคนรู้ใจ มีแฟนนะคะ เป็นคนฝรั่งเศสแล้วอยากจะชมเขา ลองมาใช้ สิบห้า สำนวนนี้ในภาษาฝรั่งเศสกันเลยค่ะ Bonjour à tous, c'est moi Pro.
Aujourd'hui, je vais vous apprendre à faire des compliments en français
avec quinze expressions. Si vous êtes prêts, c'est parti. สำนวนแรก Tu es magnifique. Tu es magnifique. Tu es magnifique. เธอ คุณ งดงามมาก ในที่นี้สามารถใช้กับผู้ฟังที่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะคะ คุณงดงามมากๆ สวยมาก หล่อมาก สำนวนที่สอง J'adore ton sourire. J'adore ton sourire. J'adore ton sourire. ฉันชอบรอยยิ้มของคุณ สำนวนที่สาม Tu as de beaux yeux. Tu as de beaux yeux. Tu as de beaux yeux. ถ้าแปลตรงตัวนะคะก็คือคุณมีดวงตาที่สวยงามมาก ก็คือตาคุณน่ะสวยมาก สำนวนที่สี่ Tu sens bon. Tu sens bon. Tu sens bon. คุณมีกลิ่นที่หอมมากนะคะ กลิ่นกลิ่นตัวคุณน่ะหอมมาก คุณหอมจัง Tu sens bon. สำนวนที่ห้า Tu es intelligent. Tu es intelligent. Tu es intelligent. คุณฉลาดมาก ใช้กับผู้ฟังที่เป็นผู้ชาย ส่วนถ้าผู้ฟังเป็นผู้หญิงนะคะ เราใช้ประโยคนี้ Tu es intelligente. Tu es intelligente. Tu es intelligente. คุณฉลาดมาก สำนวนที่หก Tu es drôle. Tu me fais toujours rire. Tu es drôle. Tu me fais toujours rire. Tu es drôle. Tu me fais toujours rire. คุณตลกจังเลย คุณทำให้ฉันขำได้ตลอด สำนวนที่เจ็ด Tu me rends meilleur. Tu me rends meilleur. Tu me rends meilleur. คุณทำให้ฉันเป็นคนที่ดีขึ้น ผู้ฟังเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเราจะออกเสียงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าการเขียนจะมีแตกต่างกันเล็กน้อย สำนวนที่แปด J'aime tout chez toi. J'aime tout chez toi. J'aime tout chez toi. ฉันชอบทุกอย่างที่เป็นคุณ สำนวนที่เก้า Tu es unique. Tu es unique. Tu es unique. คุณไม่เหมือนใคร คุณพิเศษ สำนวนที่สิบ Tu es élégant. Tu es élégant. ใช้กับผู้ฟังที่เป็นผู้ชายนะคะ Tu es élégant. แต่ผู้ฟังที่เป็นผู้หญิง เราจะพูดว่า Tu es élégante. Tu es élégante. Tu es élégante.
คุณสง่างามมาก สำนวนที่ สิบเอ็ด Tu es charmant. Tu es charmant. Tu es charmant. ใช้กับผู้ฟังที่เป็นผู้ชาย ส่วนผู้ฟังที่เป็นผู้หญิงเราจะพูดว่า Tu es charmante. Tu es charmante. Tu es charmante. คุณมีเสน่ห์เหลือเกิน สำนวนที่ สิบสอง Tu es parfait à mes yeux. Tu es parfait à mes yeux. Tu es parfait à mes yeux. สำนวนนี้ใช้กับผู้ฟังที่เป็นผู้ชายนะคะ แปลว่า คุณ perfect คุณไร้ที่ติในสายตาของฉัน แต่ถ้าหากว่าผู้ฟังเป็นผู้หญิงเราจะพูดว่า Tu es parfaite à mes yeux. Tu es parfaite à mes yeux. Tu es parfaite à mes yeux. คุณไร้ที่ติในสายตาของฉัน ประโยคที่ สิบสาม Tout ce que tu fais est merveilleux. Tout ce que tu fais est merveilleux. Tout ce que tu fais est merveilleux. ทุกๆอย่างที่คุณทำมันวิเศษมันยอดเยี่ยมมาก ประโยคที่ สิบสี่ J'aime ta voix. J'aime ta voix. J'aime ta voix. ฉันชอบเสียงของคุณ ประโยคสุดท้าย ประโยคที่ สิบห้า Tu brilles de l'intérieur comme de l'extérieur. Tu brilles de l'intérieur comme de l'extérieur. Tu brilles de l'intérieur comme de l'extérieur. คุณเปล่งประกายจากทั้งภายในและภายนอก Oh là là. <laughs> Voilà, ce sont les quinze expressions pour faire des compliments aux autres en français. ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แพลด้วยนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ À la prochaine. Au revoir. สวัสดีค่ะ.